คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ aum tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา pick a card นะคะ ยังอยู่ใน topic ในเรื่องของนิสัยที่น่ารักของชาวลัคนาราศีต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้คิวของ ลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนะคะ คิวสุดท้ายแล้วนะคะ มาดูกันว่าชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนั้น มีนิสัยที่น่ารักน่ารักอย่างไรนะคะเฉพาะเจาะจงกันไปนะคะ ให้เลือก pick a card นะคะ การ์ดที่ ดึงดูดใจคุณที่สุดนะคะ 1 2 และ 3 นะคะ ใครที่ ให้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานเลือกกองที่ดึงดูดคุณที่สุดนะคะ เพื่อเฉพาะเจาะจงนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ยังเลือกไม่ได้ให้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายจากใบแรกก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่ เลือกไพ่ใบแรกนะคะ หรือใบนี้นะคะ มาดูกันว่านิสัยที่น่ารักของคุณคืออะไรนะคะ สับกันสดๆกันเลยนะคะ มาดูกันว่านิสัยที่น่ารักของชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูที่เลือกใบแรกนั้น นิสัยที่น่ารักของคุณคืออะไร ใบแรกค่ะ diligent นะคะ นิสัยที่น่ารักอย่างแรกของคุณเลยก็คือความเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะ หาแนวทางในการพัฒนาตัวเองในการพัฒนาครอบครัวให้ครอบครัวและตัวเองอยู่ดีมีสุขนะคะ คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถที่รอบด้านนะคะ มีความสามารถหลากหลายนะคะ ซึ่ง ความสามารถของคุณเนี่ยมันสร้างรายได้ให้คุณแล้วก็ครอบครัวได้ด้วยนะคะ ก็คือ เหมือนกับเขาเรียกว่าขยันทำมาหากินนะพูดง่ายๆนะคะ นี่คือนิสัยที่น่ารักของคุณอันดับแรกเลย อันดับที่2นะคะ ที่นิสัยที่น่ารักของคุณคืออะไรมาดูกัน work life balance นะคะ นิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างคือการแบบว่าสมดุลชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณรู้ว่าเวลาไหนควรทำงานเวลาไหนควรพักผ่อนนะคะ คุณจัดการบริหารจัดการเวลาชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็คือแบบว่า ไม่ทำอะไรหนักจนเกินไปนะคะ คุณรู้ว่าเวลาไหนควรจะให้ เวลากับอะไรบ้างนะคะ นี่คือนิสัยที่น่ารักของคุณค่ะ นิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างนึงคืออะไรมาดูกัน courage นะคะ นิสัยที่น่ารักของคุณคือการ เขาเรียกว่า ชอบทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะคะ คือคุณมักจะ มีน้ำจิตน้ำใจนะคะมีความเมตตา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะในการทำสิ่งต่างๆเนี่ยเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนคือคุณรู้บางทีไม่ใช่หน้าที่คุณหรอกแต่คุณก็ทำนะคะคือมีจิตใจที่ดีงามนะคะที่ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะคะนี่คือนิสัยที่น่ารักของคุณอีกข้อหนึ่งนะคะ นิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างนึงคืออะไรมาดูกัน สมดุลชีวิตอีกแล้ว Pagoda Stone นะคะนิสัยที่น่ารักของคุณนะอย่างที่บอกไปคุณรู้ว่าเวลาไหนคุณควรจะทำอะไร work life balance คุณดีนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือคุณรู้ว่าเวลาไหนควรให้คนนู้นคนนี้เวลาไหนควรจะให้เวลาอยู่กับตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อฟังเสียงของหัวใจตัวเองนะคะเพื่อทำความเข้าใจตัวเองคือคุณมีการบริหารจัดการชีวิตได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะและสุดท้ายค่ะนิสัยที่น่ารักของคุณคืออะไรมาดูกัน นิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างหนึ่งคือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ cash flow in นะคะคือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ฉลาดนะคะฉลาดด้วยใจบุญด้วยนะคะแล้วก็ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะคือคุณรู้ว่าทำยังไงที่จะบริหารคือคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็มีการจัดการวางแผนสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีคือคุณไม่ทำอะไรจนหนักจนเกินไปจนแบบว่าไม่มีเวลาให้ครอบครัวหรือไม่มีเวลาให้ตัวเองแต่ในขณะเดียวกันคุณก็คิดวางแผนอะไรอย่างถี่ถ้วนเพื่อที่จะทำอะไรแล้วมันได้ผล มาแบบตลอดเวลาเป็นแบบ passive income อะคือแบบว่าไม่มองแต่ว่าต้องทำงานหนักแต่ไม่มีเวลาแต่ควรจะมองว่าทำยังไงล่ะที่จะ ทำงานหนักก็จริงนะแต่ว่า มีเวลาให้ตัวเองด้วยแล้วก็ยังมีรายได้เข้ามาตลอดเวลาอะไรประมาณนี้นะคะก็นี่ก็คือนิสัยที่น่ารักของคุณนะคะชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะและไพ่พิเศษที่คุณได้ก็คือ When it rains we are always ready to song นะคะไพ่ที่คุณได้ก็คือเขาบอกว่า เมื่อฝนตกเนาะเราก็ยังคงที่จะร้องเพลงต่อไปนะคะนั่นหมายความว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอุปสรรคหรือว่าความท้าทายใดๆนะคะขอให้เรายังมีอารมณ์ที่จะร้องเพลงหรือว่าจะสร้างความสุขให้กับตัวเองอยู่เสมอนะคะความเขาเรียกว่าความอารมณ์ดีความเบิกบานของเรามันจะทำให้เราผ่านช่วงเวลาต่างๆไปได้อย่างมีความสุขนั่นเองนะคะนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่บอกต่อมาค่ะคนที่เลือกไพ่ใบที่2นะคะ sometimes นะคะที่เป็นรูปเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะมาดูกันว่านิสัยที่น่ารักของคุณคืออะไรนะคะ อันดับแรกเลยsuffer นะคะนิสัยที่น่ารักของคุณนั่นก็คือ ความแบบว่าอดทนนะคะคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆนะคะไม่ว่าจะเจอกับความท้าทายใดๆฝนกระหน่ำถาโถมอย่างไรคุณก็ยังทนได้ทนไหวและคุณก็จะผ่านพ้นช่วงเวลาต่างๆไปได้อย่างดีความอดทนของคุณมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะนี่คือนิสัยที่น่ารักของคุณข้อแรกเลยนะคะนิสัยที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูที่เลือกไพ่ใบที่2นั้นคือ determination นะคะนิสัยที่น่ารักของคุณเลยนะคะก็คือความแบบว่าชอบความท้าทายนะคะคุณมักจะหาอะไรที่มันตื่นเต้นท้าทายให้ชีวิตตัวเองเสมอไม่หยุดอยู่กับที่นะคะชอบที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเสมอชอบที่จะ challenge ตัวเองตลอดเวลานะคะคุณชอบที่จะหาอะไรใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเองเพื่อที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลานะคะนี่คือนิสัยที่น่ารักของคุณนะคะอ่ะมาดูนิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างนึงคืออะไรนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูที่เลือกไพ่ใบที่2ซามูไรนะคะนิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือความแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น คนที่มีความสุขุมนุ่มลึกนะคะแต่ว่าเด็ดขาดอยู่ในทีนะคะหมายความว่าไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอุปสรรคใดๆอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะต้องลุยงานลุยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะมีความรอบคอบ คิดวิเคราะห์อย่างถี่ถ้วนสุขุมนุ่มลึกนะคะพอถึงเวลาตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว แล้วก็เป็นแบบฟันธงเลยนะคะแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ตัดสินใจด้วยคือกล้าได้กล้าเสียกล้าแลกนะคะนี่คือนิสัยที่น่ารักของคุณเลยนะคะนิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างนึงคืออะไรมาดูกัน นิสัยที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งของคุณคือความแบบว่า ตั้งอกตั้งใจในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเต็มที่นะคะเต็มกำลังนะคะคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะและความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณที่มันแบบว่าเต็มที่เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็สมกับความมุ่งมั่นสมกับสิ่งที่คุณปรารถนาหวังไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะด้วยความที่คุณตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นกับมันทำมันอย่างเต็มที่นะคะนี่คือนิสัยที่น่ารักนะคะของคุณนั่นเองและสุดท้ายค่ะ นิสัยที่น่ารักของคุณคืออะไรมาดูกัน รักในสิ่งที่ทำนะคะ The Specialist นะคะจะบอกว่านิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างอย่างที่บอกไปคุณตั้งใจมุ่งมั่นเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำและที่มันน่ารักไปกว่านั้นคือคุณรักแล้วก็คุณมีความสนุกนะคะมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำคือคุณทำมันไปด้วยความรักด้วยความสุขด้วยความเต็มที่และผลสิ่งเหล่านี้มันก็เลยทำให้คุณประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะนี่คือนิสัยที่น่ารักของชาวลัคนาราศี ธนูหรือราศีธนูที่เลือกใบที่2นี้นะคะและไพ่ที่คุณได้นั่นก็คือ Every time that you look at a photograph, don't forget to smile นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณ ดู คุณถ่ายรูปเนาะก็อย่าลืมที่จะยิ้มเหมือนกันในการใช้ชีวิตก็เช่นเดียวกันทุกๆเวลานะคะ อย่าลืมที่จะยิ้ม ยิ้มอันดับแรกให้กับตัวเองก่อนเลยนะคะ ได้พลังดีๆจากตัวเองนะคะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรส่งต่อความรู้สึกดีๆไปให้ผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะที่จะยิ้มนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณค่ะ เอาละค่ะ สุดท้ายแล้วมาดูกันว่าชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูที่เลือกไพ่ใบที่3นี้นะคะ มีนิสัยที่น่ารักอย่างไรกันบ้างนะคะมาดูกันเลย ใบแรกเลยนะคะ นิสัยที่น่ารักของคุณนั่นก็คือ misdirection นะคะ จะบอกว่านิสัยที่น่ารักของคุณอันดับแรกเลยคือคุณเป็นคนที่กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะลุย กล้าที่จะลงมือทำนะคะ ไม่ว่าจะ เจอกับอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการเรียนรู้นะคะ คุณเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้คือนิสัยที่น่ารักของคุณอันดับแรกเลยนะคะ นิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างคืออะไรมาดูกัน The Buddy นะคะ นิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างหนึ่งคือความแบบว่าเป็น สดใสร่าเริง แล้วก็เป็นคนที่ใฝ่หากระตือรือร้น <laughs> ตึงโป๊ะไหมแฮ่ เป็นคนที่กระตือรือร้นนะคะ ที่จะใฝ่หาความรู้พัฒนาตัวเองฝึกฝนนะคะ ทักษะต่างๆ ที่มันจำเป็นต่อชีวิตนะคะ คุณเป็นเหมือนแบบ ถ้าเป็นเด็กก็เป็นเด็กเก่งนะคะ ถ้าเป็นคนโตแล้วเนี่ยก็มีนิสัยที่มีความแบบเป็นเด็กที่สดใสร่าเริงใฝ่หาความรู้กระตือรือร้นในการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะ แล้วก็มีความแบบว่า ขยันที่จะเรียนรู้ ขยันที่จะพัฒนาฝึกฝนตัวเองตลอดเวลา นี่คือนิสัยที่น่ารักของคุณนะคะ นิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างคืออะไรมาดูกัน Behind the scene นิสัยที่น่ารักอีกอย่างหนึ่งของคุณคือความเป็นแบบว่าชอบเป็นคนเบื้องหลังชอบช่วยเหลือ อุดหนุนส่งเสริมผู้คนนะคะให้คนประสบความสำเร็จ คือคุณมักจะเป็นคนปิดทองหลังพระนะคะ คือไม่ได้แบบจะต้องทุกคนต้องรู้นะ ฉันจะทำอะไรไม่ใช่ คุณเป็นคนที่แบบ เอ้ย ฉันรู้ดีอยู่แล้วว่าฉันทำอะไร ไม่ต้องบอกก็ได้อะไรเงี้ย คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ชอบช่วยเหลือผู้คนน่ะ จากเบื้องหลังเลย ชอบ ช่วยเหลือ ชอบผลักดัน ชอบแบบ สนับสนุนผู้คนจนทุกคนประสบความสำเร็จ นี่คือแบบความน้ำใจ ความเมตตา ความแบบ ความมีบารมีของคุณเลยนะคะนิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างคืออะไร Back against the wall นะคะนิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างหนึ่งคือความแบบสู้นะเป็นนักสู้สู้ไม่ถอยเลยไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอุปสรรคเจออะไรก็แล้วแต่สู้หลังติดหลังชนฝาแล้วก็ยังสู้สู้ไม่ถอยสู้ตายสู้เต็มที่นะคะเป็นนักสู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อสิ่งใดๆนะคะนี่คือนิสัยที่น่ารักของคุณนั่นเองนะคะและสุดท้ายค่ะ นิสัยที่น่ารักของคุณนั่นก็คือ considerate นะคะนิสัยที่น่ารักของคุณอีกอย่างหนึ่งคือความแบบว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ เข้าใจชีวิตมีการตรวจสอบมีการพินิจพิจารณาสิ่งต่างๆนะคะค่อนข้างที่จะมีการใส่ใจรายละเอียด ในเรื่องของชีวิตต่างๆเนี่ยเป็นอย่างดีคือคุณรู้ว่าควรจะทำอย่างไรเพื่อที่ให้ชีวิตหรือว่าเป้าหมายคือคุณน่าจะเป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนเป้าหมายในการทำสิ่งต่างๆชัดเจนอะไรที่มัน รู้สึกคลุมเครือหรือไม่ชัดเจนอ่ะคุณรู้ดีว่ามันจะต้องจัดการให้มันชัดเจนชีวิตมันต้องมีความชัดเจนเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะเพื่อให้สิ่งต่างๆเนี่ย ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหรือว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะคะคุณรู้ข้อนี้แล้วคุณก็พยายามที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นคนที่มีเป้าหมายอะไรต่างๆที่ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะคะเป็นคนชัดเจนนั่นเองนะคะอ่ะนี่ก็คือนิสัยที่น่ารักของชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูที่เลือกใบนี้นะคะแล้วก็สิ่งที่คุณได้นะคะไพ่พิเศษนั่นก็คือ ใบนี้นะคะ Please don't get mad if the paths we choose are different นะคะก็คืออย่าคิดว่าแบบว่าแต่ละ ถ้าสิ่งที่เราเลือกมันแตกต่างจากคนอื่นหรือสิ่งที่เราเป็นมันแตกต่างจากคนอื่นอย่าไปคิดว่าเราแปลกนะคะ แต่ละคนมันก็มีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปแต่ละคนมีมุมมองความคิดอะไรต่างๆที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะสิ่งที่มันแตกต่างกันนี่แหละมันก็คือเสน่ห์ความหลากหลายมันคือเสน่ห์นะคะมันคือสีสันของชีวิตคือสีสันของโลกใบนี้เพราะฉะนั้นขอให้คุณรู้ไว้ว่าถ้าเกิดคุณคิดไม่เหมือนใครหรือทำอะไรไม่เหมือนใครไม่ใช่ว่าคุณแปลกแต่คุณก็แค่แตกต่างคุณก็แค่มี ความโดดเด่นในแบบของคุณแค่นั้นเองนะคะผมปลิวสรวยเหลือเกินนะคะเปิดพัดลม <laughs> นี่ก็คือนิสัยที่น่ารักของชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูนะคะที่ แต่ละเลือกไพ่แต่ละใบนะคะแล้วก็ตามธรรมเนียมค่ะเราจะหยิบไพ่หนึ่งใบเพื่อเป็นแนวทาง พูด อาจจะแบบ พูดเร็วไปหน่อย <laughs> เพื่อเป็นแนวทางนะคะก็จะหยิบไพ่หนึ่งใบเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเป็นแผนที่ในการใช้ชีวิตได้ใช้ชีวิตได้อย่าง มีความสุขเบิกบานตื่นรู้นะคะและสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณหรือ คนที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูที่เข้ามาฟังคลิปนี้หรือแม้แต่ลัคนาราศีอื่นๆนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณไพ่ที่คุณได้นั่นก็คือ ใบนี้ค่ะ3เรื่องดีนะคะเรารู้ว่าการมองโลกในแง่ดีทำให้จิตใจสดชื่นแต่คนส่วนใหญ่กลับคิดเรื่องไม่ดีให้ง่ายกว่าเรื่องดี เรื่องดีๆ3เรื่องเป็นเทคนิคง่ายๆในการฝึกสมองให้คุ้นชินกับการคิดเรื่องดีๆทุกคืนก่อนเข้านอนใช้เวลาทบทวนคิดถึงเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างวันสัก3เรื่องเขียนเฉพาะหัวข้อลงในกระดาษให้เวลาตัวเองใคร่ครวญแต่ละเรื่องสักครู่ขอบคุณผู้คนที่เกี่ยวข้องถ้ามีวินัยก็ฝึกให้ต่อเนื่องกัน 4-6 สัปดาห์เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยตัวเองนะคะก็คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือให้คุณนะคิดถึงสิ่งดีๆนะคะสัก3เรื่องก่อนนอนนะหรือว่า ตลอดเวลาเราจะคิดก็ได้นะอ่ะอย่างวันนี้ เราจะขอบคุณเรื่องอะไรดีเรื่องดีๆสำหรับอ้ำนะคะเดี๋ยวเรามา ใครมีเรื่องดีๆอะไรมั่งคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะมาแชร์กันเรื่องดีๆให้กันฟังนะอย่างอ้ำเรื่องดีๆ3เรื่องของวันนี้อันดับแรกเลยอ้ำตื่นเช้านะคะตื่นเช้ามาได้จัดการงานต่างๆเสร็จสมบูรณ์นะคะนี่ก็เป็นเรื่องดีๆอันดับแรกของอ้ำเลยนะคะจะสิ่งที่อยากจะขอบคุณก็คือขอบคุณตัวเองที่เอาชนะตัวเองได้ตื่นเช้ามานะอันดับที่2ขอบคุณ เป็นเรื่องดีๆเนาะเรื่องดีๆก็คือ ลูกชายนะคะมากอด มากอด มาแบบ จุ๊บอะไรอย่างเงี้ยมาแสดงความรักกับเราเราก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะรู้สึกว่าลูกมอบความรักให้กับเรานะแล้วก็ได้มอบความรักกลับให้กับลูกด้วยนะคะซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ย ขอบคุณลูกนะที่เขามอบความรักส่งพลังความรักให้กับเราแล้วเราก็ส่งพลังความรักให้กับเขาด้วยนะคะอันดับที่3ขอบคุณสามีขอบคุณแฟนนะคะขอบคุณที่ เป็นความรู้สึกดีๆคือเขาเหมือนกับว่าเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมนั่นให้เรานะคะ ช่วยงานบ้านอะไรต่างๆนะคะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย ดีจังเลยดีใจจังเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณเขาด้วยนะคะขอบคุณที่ เขาแบบว่าช่วยผ่อนแรงเราแบบ มอบความรักความปรารถนาดีความรู้สึกดีๆให้กับเราแล้วก็เป็น คนเสมอต้นเสมอปลายนะคะอะไรอย่างนี้นะคะนี่ก็คือ3เรื่องดีๆนะคะที่เราคิดขึ้นมาในวันนี้แล้วก็ทุกๆวันนะคะก็ฝึกทุกคนเลยนะคะฝึกก่อนนอนนะคะนึกถึงเรื่องดีๆ3เรื่องนะคะแล้วก็ ขอบคุณคนที่เกี่ยวข้องที่สำคัญอย่าลืมขอบคุณตัวเองด้วยนะคะที่เราคิดเรื่องดีๆเอาวันนี้อีกเรื่องนึงแถมอีกเรื่องนึงก็คือขอบคุณตัวเองที่ได้พูดเรื่องดีๆ3เรื่องนะคะแล้วก็ พาตัวเองนะคะมา ทำสิ่งดีๆมอบพลังงานดีๆให้กับผู้คนนะคะอย่างทุกท่านวันนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเรื่องดีๆน่าจะเป็นเรื่องที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้และได้พลังได้กำลังใจได้ความรู้สึกดีๆกลับไปนะคะหวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังกำลังใจความรู้สึกดีๆได้ทำให้คุณเห็นคุณค่าเห็นสิ่งดีๆเห็นแง่งามเห็นเรื่องราวดีๆเห็นนิสัยที่ดีๆเห็น ข้อดีของตัวเองไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแฟนเพจนะคะ Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุขนะคะ YouTube Channel Aum Tharinee แล้วก็ TikTok อ้ำ_3T ธารินีด้วยนะคะ นอกจาก คลิปรายการดูดวงแล้วยังมีรายการอื่นๆนะคะ ทั้งเป็นเรื่องของครอบครัวนะคะ เรื่องของการอ่านนิทาน เรื่องรีวิว cover เพลงเต้น cover การสอน how to อะไรต่างๆ มากมายเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิป ทุกๆ story นะคะ ของ Aum Tharinee Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย